สวัสดีครับ ผมเพิร์ดนะครับจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Seal M อีกเช่นเคยนะครับ เอาล่ะ คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเทคนิคการเล่น Seal M นั่นเอง อ่ะมี FC หลายคนนะครับ ขอเข้ามาว่าให้ผมทำเกี่ยวกับเทคนิคการเล่นเกมนี้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนหรือว่ามือใหม่นะครับ จะเล่นเกมนี้ค่อนข้างยากเลย เพราะว่ามันเป็นเกม MMO ที่ต่างจากสมัยใหม่พอสมควรนะครับ และมีบางอย่างนะครับที่เหมือนยุค 90 ซึ่งมีความยากปนอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Seal M ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอนนะครับ จดทะเบียนบริษัทกว่า 2 ล้านบาทสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะ สามารถเติมผ่าน CS Code ได้เลย โดยไม่ต้องใช้ ID Pass และไม่ต้องออกเกมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ 3 ช่องทาง เพจ Line เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ เอาละครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับเกม Seal M ในช่วงแรก เราจะเน้น quest หลักนะครับ เหมือนกับเกม MMORPG ทั่วๆไปเลยนะครับ ไม่ได้ยากมากนัก ในช่วงแรกนะครับ ให้เราใส่ไอเทมสีฟ้าไปก่อนได้เลยนะครับ และควรเลือกชุดสีฟ้าให้ตรงเซตที่เราจะขึ้นระดับสีม่วงในช่วงเลเวล 23 ขึ้นไปครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เราต้องการทำเซต Warrior ระดับสีม่วงใช่ไหมในช่วงเลเวล 23 ขึ้นไปนะครับ เราก็จะเลือกเป็นชุดเซตเกราะเบานั่นเองนะครับ กดเทียบตรงนี้ได้ครับ นี่เราสามารถกดเทียบอุปกรณ์ตรงนี้ได้นะครับว่าไอ้ที่เราเลือกเนี้ยมันคือเซตอะไร เราสังเกตจากคำด้านล่างครับ เห็นไหม Warrior of Elim นะครับ อย่างกางเกงนะครับ มันจะอยู่คนละที่กันนะ นี่จะอยู่มุมซ้ายนะครับ กดเทียบอุปกรณ์ อ่ะ นี่ครับ ก็คือเซต Warrior of Elim เช่นเดียวกันนะครับ ใส่ให้ตรงเซตด้วย เพราะว่าเราใส่ตรงเซตเนี่ย เราจะได้ค่า status พิเศษนะครับ 2 เซต 3 เซต แล้วก็ 4 เซตนั่นเอง ในส่วนของชุดเซตสีม่วงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เราใส่ของอาชีพอะไรก็ได้นะครับ แต่วงเล็บเลือกให้ตรงสายกับที่เราเล่นมากที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Jester หรือว่า Clown เงี้ย ในเนี้ยมันไม่มีชุด Jester หรือว่า Clown อ้าว ทีนี้เราจะเลือกเซตไหนดีใช่ไหม มันจะมี อันนี้คือ Guardian นะครับ Guardian นี่คือเหมาะกับทาง Knight มากที่สุดเลยนะครับ Warrior ใส่ได้ไหม ใส่ได้นะครับ ส่วนที่ผมใส่ครับก็คือเซต Warrior of Elim อันนี้เหมาะกับ Warrior แน่นอนนะครับ และสามารถใช้กับ Clown และ Jester ได้ เพราะว่า Jester โจมตีกายภาพนะครับ แล้วก็ต้องใช้ค่า cri ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งไอเซต Warrior เนี้ยมันบวก cri damage ด้วยเห็นปะแล้วก็บวก damage กายภาพ ซึ่ง Jester ใส่ได้ครับ ส่วนอีกเซตนึงนะครับ จะเป็นของ Wizard of Elim นะครับ เซตนี้ก็คือใส่กับ Mage แน่นอนนะครับ และอีกอาชีพหนึ่งที่ใส่ได้นะครับ นั่นก็คือพระหรือ Priest นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะบวกในส่วนของ damage เวทนั่นเอง ในส่วนของอาวุธนะครับ เบื้องต้นเนี้ยผมแนะนำให้ craft อันแรกมาก่อนเลยนะครับ แถวแรกนะก็คือนับเป็นแนวตั้งนะครับ สำหรับอาวุธเนี่ยจะล็อกอาชีพตายตัว ดาบก็ต้องใส่ของดาบนะครับ ดาบโล่คือ Knight อันนี้เป็นของคาวนะครับก็คือมีดสั้น คาถานี่เป็นของ mage ส่วนไม้กางเขนจะเป็นของพระนะครับ อันนี้คือตายตัวนะครับอาวุธในช่วงแรกอย่าง Warrior แล้ว craft ต้นหอมมาอย่างเงี้ยตีบวก4บวก5ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องบวก6บวก7นะ ค่อนข้างเปลืองทรัพยากรนะครับในช่วงแรก แล้วก็ชุดสีฟ้านะครับ ที่เราได้มาช่วงแรกนะครับ สามารถตีบวก4ถึงบวก5ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องเกินนะ เพราะว่าเปลืองทรัพยากรนะครับ ทีนี้สำหรับข้อควรระวังนะครับ ก็คือไอเทมสีฟ้าเนี่ยอย่างเสื้อตัวนี้เห็นไหม ที่จะขึ้นเป็นเสื้อสีม่วงนะครับ เสื้อตัวนี้จะต้องไม่ตีบวกนะครับ ถ้าเกิดเราตีบวกไปจะไม่สามารถนำมา craft ได้นั่นเอง อ้าว ทีนี้คำถามคือ แล้วไอ้ที่บอกว่าให้บวก4บวก5ไปอ่ะ มัน craft ไม่ได้ทำยังไง อาจจะบอกว่าในช่วงแรกที่มีชุดฟ้าแจกมาครับ คือเราใส่ได้เลย ไม่ต้องคิดมาก และชุดฟ้าเนี่ยสามารถ drop จาก monster ระหว่างทางได้ ยกตัวอย่างเช่นตัว Giant นะครับ ตัวนี้จะเป็น monster level 20 ช่วงที่เราเลเวล 23 เนี่ย เราสามารถฟาร์มตัวนี้ได้อยู่นะครับ มันก็จะ drop พวกอาวุธ อุปกรณ์ สีฟ้าเห็นไหม จริงๆตัวอื่นก็เหมือนกันนั่นแหละ คือเราฟาร์มบวกลบไม่เกิน 10 เวล แค่นั้นแหละนะครับ อีกหนึ่งจุดที่เราจะหาพวกไอเทมสีฟ้าได้นะครับ ก็คือ dungeon ตรงนี้ นั่นก็คือกรอ dungeon นะครับ หรือว่า dungeon ดงตา พอเราเปิดกล่องมา มันก็จะมีพวกไอเทมสีฟ้าด้วย ซึ่งมันหาไม่ยากในช่วงแรกครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือ quest แจกมาครบเซต แถมเราฟาร์มไปฟาร์มมา มันก็หาง่ายอยู่แล้วนะครับ ไหนจะเปิดจากกล่องมาค่อนข้างล้นเลย พอสมควรเลย ผมแนะนำว่าไอชุดบวก4บวก5ที่เขาแจกมาก็คือบวกไป ส่วนไอชุดที่เราจะขึ้นสีม่วงให้เราฟาร์มเอา หรือไม่ก็เปิดกล่องจาก dungeon เนี้ย และเก็บสำรองไว้ 1 ตัว เพื่อที่จะขึ้นระดับสีม่วงนะครับ ในช่วงประมาณเวล26 27 นั่นเอง เมื่อคุณผู้ชมนะครับ ได้ในส่วนของชุดสีม่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบผมเนี่ย คุณผู้ชมจะตีสักบวก7หรือบวก9เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ากว่าเราจะใส่อีกเซตหนึ่งได้เนี้ย มันคือเลเวล32 เลยนะครับสาย2นี่คือเป็นไอเทมสีฟ้าที่เราใช้ craft นะ แต่ว่าใส่จริงได้คือตอน 36 นะครับ อย่างชุดขั้นต่อไปของผมเนี่ย เห็นไหมก็คือชุดตัวนี้นะครับ เทียบอุปกรณ์ดู มันคือ Warrior of Merlin นะครับ จะสังเกตว่า ค่า status พิเศษซ้ายกับขวานี่เหมือนกันเด๊ะเลยเห็นไหมแต่ว่าด้านขวาคือสูงกว่านะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการใส่เนี้ยคือเลเวล36 เห็นไหมมันยังอีกนานนะครับ ส่วนเสื้อเนี่ยที่เป็นวัตถุดิบนะครับ อันเนี้ยเลเวล32 นะครับ ที่จะเริ่มฟาร์มหาได้ผมมีกางเกงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นวัสดุในการ craft เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเท่าไหร่ เนี่ยครับเลเวลมันคือ32นะครับก็ประมาณว่าช่วยเลเวล32เนี่ยต้นๆเลยคือเราก็จะเริ่มฟาร์ม วัสดุในการ craft ของเลเวล36ได้นั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เรา craft เป็นชุดเซตไปเลยนะครับก็จริงอยู่ว่าไอชุดเนี้ยค่า status เนี้ยมันเยอะกว่าด้านซ้ายนะแต่ว่าใส่ไปเนี่ยมันไม่ได้เซตนั่นเองนะครับผมแนะนำเลยให้รอ36ไปเลยนะครับต่อไปนะครับก็คือการฟาร์มของเกมนี้นะครับจะแตกต่างจากเกมอื่นโดยสิ้นเชิงนะครับ พอเราเล่นไปสักเลเวล28นะครับ quest หลักเนี่ยมันจะเริ่มหมดก่อนนะครับทีเนี้ย EP เนี่ยมันจะคาอยู่ที่ประมาณ 60-70% นะครับโดยประมาณทีนี้เนี่ยอีก 30% ที่เหลือ คนส่วนใหญ่จะเลือกไปฟาร์ม monster ที่เลเวลเท่าๆกับเราครับ อย่างที่ผมฟาร์มอยู่เนี้ยคือ แมงป่องนะครับเลเวล33นะ หรือว่าในส่วนของแมวน้ำเลเวล31ใช่ไหมตอนนี้ผม32เดี๋ยวผมจะลองฟาร์มแมวน้ำให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะ ตอนนี้ EP นะครับ 97.13 นะครับผมตีให้ดู อันนี้ตัวที่1นะครับ ตัวนี้ขึ้น 0.01 นะเดี๋ยวผมจะเริ่มตีแมงป่องนะครับเดี๋ยวอันนี้จะนับเป็น1ตัวนะ เราตีเลย เห็นไหมครับ มันจะขึ้นโดยประมาณเนี่ย 0.01 นะครับผมตีแมวน้ำต่อ รอบนี้จะขึ้นไหม ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ น่าจะตกประมาณ 1-2 ตัวนี่แหละถึงจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวตีแม่น้ำต่อ ตอนนี้ 97.15 นะครับตัวนี้จะขึ้นไหม ขึ้นนะครับ เฉลี่ยประมาณ 1-2 ตัวนะครับขึ้น 0.01 ซึ่งมันช้ามากๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มอีกจุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล32นะครับผมจะเลือกฟาร์มเห็ดป้าป้านะครับเห็ดเนี้ยเลเวล23ซึ่งผมเลเวล32เนี้ยก็ยังห่างกันไม่เกิน10เวลนะครับเรายังสามารถได้ EP เงินแล้วก็ไอเทมตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มเห็ดให้ดูเรามาถึงจุดฟาร์มเห็ดนะครับเดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูนะ เดี๋ยวตีสักตัวหนึ่งก่อน ตอนนี้ 97.16 นะครับ อันนี้ขึ้นเลยนะ 001 เดี๋ยวตัวไปจะนับเป็น1นะครับ นับเป็น1ตัวแล้วนะ เห็นไหม2ตัวขึ้น 0.01 เห็นไหมก็เฉลี่ยเท่าๆกัน แล้วก็ตรงเนี้ย เราปิด monster ได้ไวกว่าด้วยนะครับ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ เปลืองยามากๆ เพราะว่าอะไรเราไปตี monster ที่มันเก่งเกินไปนะครับ ในส่วนของค่าพลังเนี้ยมันก็ต้องดันตลอดด้วยนะครับ ในเกมนี้ ยิ่งค่าพลังเรายังไม่ถึงเกณฑ์เนี้ยเราไปตี monster ที่เลเวลเท่าเราอ่ะตีได้ แต่ว่าสู้ไม่ไหวเปลืองยา บางที 2-3 ฮิตเราแตกมันก็จะกลายเป็น moment ประมาณนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการฟาร์มให้ได้ EP มากขึ้นนะครับ ก็คือการรับ quest รองให้สอดคล้องไปด้วยนั่นเอง เวลาเราฟาร์มเนาะ สมมติว่าผมฟาร์มเห็ดตรงนี้อยู่ใช่ป่ะผมจะปล่อยฟาร์มยาวๆ ให้เพื่อนๆเนี้ยมารับที่ quest board นะครับ หรือ quest กระดาน ซึ่ง quest เนี้ยเราสามารถทำได้ 6 ครั้งต่อวันนะครับ แต่สามารถรีเพิ่มได้ ดูโฆษณาได้ 3 รอบ และใช้ใบ clover กับเพชรฟ้านะครับ สามารถรีจำนวนครั้งได้สูงสุด 99 รอบต่อวัน ตัวนี้แหละจะเป็นตัวดัน XP ให้กับเรานั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการเลือก quest ตรงนี้ทำยังไง อย่างแรกนะครับ ให้เราเลือกระดับ S เพราะว่าอะไร ได้ EP เยอะสุด ได้เงินเยอะสุด และได้อมยิ้มจำนวนมากสุดนั่นเอง แล้ววิธีการเลือก quest คือเลือกแบบไหน ก็เลือกที่สอดคล้องกับการฟาร์มของเรา เช่น ได้รับ 12 armor จากการล่า หมายความว่าถ้าเกิดเรา drop ชุดเกราะ 12 ชิ้นจากการฟาร์ม monster ตรงนี้ เราก็จะสำเร็จ quest นี้ไปด้วย หรือการใช้ยา HP 100 ขวด การใช้ยา MP 100 ขวดรับ quest ที่มันสอดคล้องคือเราฟาร์ม และเราสามารถทำ quest กระดาษไปได้ด้วยแบบนี้นะครับ อย่างพวกนี้ไม่ต้องเลย อย่างเช่น แลกเปลี่ยน 2 ครั้งกับ Enchant Shop เงี้ย อันนี้เสียเวลาเพราะว่าเราต้องไปแลกเปลี่ยนถูกไหม ซึ่งมันไม่ได้สอดคล้องกับการฟาร์ม อันนี้คือตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อควรระวังก็คือสมมุติเราทำ quest นี้อยู่ยังไม่เสร็จนะ อย่าไปกด reset นะครับ เพราะถ้าเกิดเรากด reset เนี่ย quest นี้จะหายไปและยังนับว่าไม่เสร็จนะครับ ทีนี้เราสามารถ reset ได้ตลอดเลยนะ เริ่มจาก 100 ทอง 200 ทอง 300 ทอง ผมเคยรีสูงสุดมันขึ้นไปประมาณ 500 ทอง ไม่รู้ว่าขึ้นไปมากกว่านั้นไหม แต่เราสามารถรีเพื่อเลือก quest ได้นะครับ อย่าง quest เนี้ยเราไม่มีระดับ S เลยเราไม่พอใจ แล้วก็กดรีจนกว่าเราจะได้ quest S ที่เราสามารถฟาร์ม monster และทำ quest กระดานไปได้ด้วยควบคู่กันไปนะครับ มันถึงจะคุ้ม ทีนี้เราจะดัน XP ได้ อย่างน้อยตอนนี้วันหนึ่งก็ได้1เลเวลนะครับ อย่าสังเกตดูว่า ผมเล่นมาถึง 31 เมื่อวานก็ไลฟ์ก็ 32 ตอนเช้าก็ 32 นิดๆตอนนี้จะ 33 แล้วเห็นป่ะ เพราะว่าผมฟาร์มตรงนี้ไปด้วย แล้วก็รับ quest กระดานไปด้วยนั่นเอง ซึ่งเราปิดม่อนไวอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ แถมยังได้ item เอามาย่อย เอาคริสตัลนะครับ มาตีบวกชุด เนี่ยผมตีบวกชุดบวก 9 ได้แล้วเห็นไหมเพราะว่าผมเอาชุดนี้มาย่อยเห็นไหม ตรงเนี้ยมันฟาร์มหาง่ายมากครับ พวกชุดฟ้ากับอาวุธฟ้าเนี่ยคือหาง่ายมาก แล้วก็ย่อยเอาคริสตัลมาตีบวกชุดต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับจะทำให้เราเล่นง่ายนะครับ และก็เล่นถูกจุดมากขึ้นนะครับในการฟาร์มเลเวลนั่นเอง สำหรับข้อเสียนะครับคือเราต้องมานั่งกดรับ quest กระดานตลอดนั่นเองนะครับ ส่วนการปล่อย bot ฟาร์มยาวๆตอนนอนนะครับ จะได้ EP บางส่วนเงินนิดหน่อยและอาจจะเป็น item ที่ได้เยอะนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการซื้อยานะครับ และ setting ให้เหมาะสม แต่ละอาชีพอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างอย่าง Warrior ที่ผมเล่นแล้วกัน อย่างผมฟาร์มเห็ดตรงเนี้ย ผมจะใช้ยาแค่ขนาดกลางนะครับ ขนาดเล็กน่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นขนาดกลางกันแล้ว ผมก็จะ setting ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าต่อสู้ ผมจะ setting ไว้ที่ 75% นะครับ เพื่อให้มันไม่เวอร์เกินไป บางคนตรงนี้ไม่ทราบนะครับ ไปเซตไว้ 90% หรือเกือบเกือบ100ก็มีนะ ทีเนี้ยเมื่อเราเซตสูงเกินไปครับ ยามันปั๊มเกิน มันทำให้เปลืองได้ MP ก็เช่นเดียวกัน อย่างตรงนี้เนี่ยผมจะใช้ MP ขนาดกลางเหมือนกันครับ และ mana ผมค่อนข้างจะเยอะประมาณ 800 หน่วย ผมก็จะตั้ง setting ไว้ประมาณ 65% ก็ประมาณนี้ หลักๆเราดูที่เลือดแล้วก็ค่า mana ของเราด้วยครับว่ามันเหมาะสมกับขวดยาประมาณไหนที่ปั๊มขึ้นมาแล้วไม่เวอร์จนเกินไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะช่วยเราประหยัดยาได้อีกด้วยนะครับ ผมจะเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับสำหรับการอัพค่า status ของสายอาชีพนะครับ จริงๆก็ใช้อ้างอิงได้ทุกอาชีพนะ ผมจะแบ่งแบบชัดเจนให้ละกัน สายที่ 1 คือสายโจมตีกายภาพนะครับ จะแบ่งเป็น Warrior Jester หรือ Clown นะครับ และก็ Knight ส่วนสายเวทหรือสาย Mage นะครับ ก็จะมี Mage แล้วก็ Priest นั่นเอง 2 อาชีพนี้นะครับ ทีนี้สำหรับสายกายภาพเขาจะเน้นลง Strength เป็นหลักเพื่อเอา damage กายภาพนั่นเองนะครับ ส่วน status รองที่ผมแนะนำคือ Wis นะครับ เอาเลือดเยอะไว้ก่อน ถามว่าทำไมต้องเอาเลือดเยอะในเกมนี้ เพราะว่ายาในเกมนี้เนี่ยมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งเลือดเยอะเนี่ยเราก็จะใช้ยาได้คุ้มค่ากับเปอร์เซ็นต์ที่เราเสียไปนั่นเองนะครับ ส่วนอีก status หนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อย่าง Warrior เนี้ยค่า mana จะค่อนข้างน้อย อาจจะมีบางส่วนที่ลง Wis ด้วย เพื่อที่จะให้ค่า mana เพียงพอต่อการใช้ skill นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่เล่น Priest กับ Mage นะครับ status หลักที่ต้องเน้นเนี่ยคือ Int นะครับ status รองคุณจะเล่นเป็น Con หรือ Wis ก็ได้นะครับ เพื่อให้เลือดเยอะ แต่ผมแนะนำเป็น Wis แล้วกันนะครับ ส่วนสุดท้ายครับ ค่า status Luck เนี่ยต้องใช้ไม้อย่าง Clown หรือ Jester ในช่วงแรกผมยังไม่ค่อยแนะนำแล้วกันนะครับ เพราะว่าอัพไปมันได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ผมแนะนำว่าอาจจะเป็นช่วงหลังๆเลยนะครับ ถึงจะเห็นผลนั่นเอง ส่วนของเรื่องยานะครับ อย่างที่ผมไปฟาร์มตรงแมงป่องกับแมวน้ำใช่ไหม อันนี้ผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดไม่ไหวก็ให้ใช้ยาขวดใหญ่ไปเลย เพราะว่าในบางจุดพื้นที่เนี้ย monster บางตัวมันเดินตาม สมมติว่าผมตีแมวน้ำอยู่ และแมงป่องมันอยู่ใกล้ๆผม แมงป่องมันก็จะมาลุมผมทันทีนะครับทำให้การปั๊มยาขนาดกลางนั้นไม่ทัน อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นยาใหญ่ในบางจุดที่เราฟาร์มนะครับแม้แต่ว่าค่าพลังเลเวอร์แล้วก็ปล่อยฟาร์มได้เลยนะครับ ตรงแมวน้ำเนี่ยค่าพลังขั้นต่ำต้อง 35,000 ซึ่งผมยังอีกห่างไกลนะครับ ส่วนสุดท้ายครับคือการเพิ่มค่าพลังอย่างต่อเนื่อง ตลอดเวลาที่อัพเลเวลเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำคลิปแปะวิธีดันค่าพลังไว้แล้วเนาะ เพื่อนๆนะครับ จิ้มที่ลิงก์มุมขวาบนของหน้าจอได้เลยนะครับ หากใครยังไม่ได้ดูนะครับ ท้ายที่สุดนะครับ ผมขอแสดงความเห็นเกี่ยวกับเกม Seal M สักหน่อยหนึ่งนะครับ จุดที่ผมมองว่าเป็นข้อดีของเกมก่อนนะครับ ข้อที่ 1 เลยคือการฟาร์มแบบไม่จำกัด ข้อที่ 2 เลยคือการอัพ status ที่ไม่ตายตัวมากนัก ข้อที่ 3 คือ EP ที่ขึ้นยากครับ 4 การใช้ยา HP และ MP สำหรับ 4 ข้อนี้นะครับที่ผมได้กล่าวมา มันให้บรรยากาศของเกมยุค 90 พอสมควรเลย คือไม่ง่ายจนเกินไปนั่นเองนะครับ อันนี้ผมชอบ ส่วนจุดที่เป็นข้อเสียของเกมนี้นะครับ ผมขอพูดนิดนึงแล้วกัน มีอยู่อย่างเดียวเลยคือ damage ที่ไม่สมดุลกับ monster ใช่ครับ ข้อนี้เพื่อนๆ FC จะพูดถึงเยอะที่สุดในไลน์แล้วก็คอมเมนต์ในคลิปด้วย ซึ่งผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ เพราะตัวผมเองเนี้ยดันค่าพลังอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับ พอมาถึงเลเวล 30 บวกก็รู้สึกว่าอ่ะยากขึ้นแบบทันตาเห็นเลย ส่วนที่ผมอยากให้ปรับหรือเพิ่มจริงๆก็คือ ปรับสมดุล damage กับเลือด monster ให้ง่ายลงอีกสักหน่อยนะครับ และปรับ skill ใหม่ให้มี skill buff ประจำอาชีพด้วย ซึ่งไต้หวันน่ะมี skill buff ทุกอาชีพเลยนะครับ แต่เซิร์ฟเวอร์นี้กลับไม่มี จริงๆผมก็มองว่าเวอร์ชั่นใหม่ไม่ได้เทียบเคียงก็คงไม่ได้นะครับ แต่คำว่า MMORPG มันก็ควรจะมี skill buff ไม่ใช่หรือ เพราะว่าเวลาเราปาร์ตี้กันมักจะอาศัย buff ประจำอาชีพต่างๆ เพื่อเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันถูกป่ะ และการตัด skill buff ออกไปมันขาดเสน่ห์ของเกม MMO นะครับ ซึ่งถ้าปรับตรงนี้ได้เนี่ยผมว่าการฟาร์ม monster หรือเรื่องสมดุลอาชีพแบบผู้เล่นจะหันมาสนใจเล่นเยอะมากขึ้นนะครับ เพราะมันไม่ยากจนเกินไปนั่นเองครับ หลักก็จะมีแค่นี้ครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผม ที่อยากให้ตัวเกมปรับหรือเพิ่มเข้ามาให้สักหน่อยหนึ่งนะครับยังไงบ้างครับสำหรับคอนเทนต์เทคนิคการเล่นเกม Seal M หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ท้ายที่สุดนะครับ ฝากกดติดตาม TikTok กันด้วยนะครับ ที่มุมขวาของจอตอนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า